สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวโคกเที่ยวป่ามาเนี่ยครับ เช้าๆ เลยครับ หน้าบ่ล้างฟันบ่แปรง ผมบ่หวี มาแกล้งโคกไปแล้วครับ หาหลบมาเห็ดเบิ่งหาว เห็ดหาวดาวดึงส์พี่น้อง ไปเลาะหาเคลียร์หาคอนกันครับ มีบ่มีมื้อเนี่ย น้องเอ้ย <laughs> เห็ด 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 นี่ เห็ดคือกันครับ เอาคือกันครับพี่น้อง เก็บไปที่ตรงอย่าง ไปอีกครับ เลยไปเรื่อยๆ คือกันพี่น้อง เห็ดแดงครับ เอาคือเก่า เห็ด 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 คนคือบ่เอา คนเป็นหยังคือบ่เอา เห็ด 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 อีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ด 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 คนคือบ่เอา เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด <laughs> เฮ้ย พะนะ ไปอาลาดพี่น้อง <laughs> ไป ลุยหาเรื่อยๆ ครับ กะเห็ด อันนี้กะเห็ด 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 เห็ด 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 เก็บไปเรื่อย ได้ไปเรื่อยครับ เลาะหา เคาะหา ตีพุ่มตีไม้ไปหาครับ แม่น อันนี้กะแม่น แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น เห็ด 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 โอ้ ว่าแต่ส่องให้พ้อได้แล้วครับ เฮาต้องหาเก็บเอาแต่ดอกเขาบ่เห็นนะพี่น้องเด้อ ดอกใดเขาเห็นเฮาบ่ได้เอาครับ เป็นหยังคือบ่เอา เพราะว่าเขาเอาไปแล้ว ก็เลยบ่ได้เอาครับ เฮาต้องหาเอาแต่ดอกเขาบ่เห็น ไป เลาะไปเรื่อยครับ บุย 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 ของแท้พี่น้อง กำลังเสียกครับ กำลังงะออกจากบ่อพอดี โอ้ย สุดยอด ลุยครับ ลุย แม่น อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย ไปใส่ปอแต่เห็ดครับ นี่ <laughs> หาไปก็พ้อไปละครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เห็นอีกแล้ว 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 เอา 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 เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย สองอันเลยครับ อันหนึ่งขึ้นบ่ทันได้ นี่ เห็นแต่ขาครึ่งเดียวครับ ครึ่งหนึ่งจมอยู่ในดินพุ้น เอาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เก็บเห็ดใส่ถุงยางคือเก่าล่ะ มันจั่งบ่ของเคี้ยวไม้ครับ กะต่ามันของเคี้ยวไม้ ไป เลาะหากันไปพี่น้อง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เห็ด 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 หายากแต่หาง่ายครับ ผู้ลางคนหามันมื้อก็บ่พ้อ ไป หาไปเรื่อยพี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้อง จุ่มบักใหญ่ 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 ใหญ่ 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 ใหญ่ก็เอา ใหญ่ก็เอา เอา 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 เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ พุ้นเลยครับ อยู่เป็นแปน อยู่เป็นแปน เอ้ย เต็มมือเลยพี่น้อง คันกำเต็มมือเลยล่ะครับ เอาคือเก่า มาเก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อเอาเลยครับ ไป เลาะหามืออีกครับ มันสีนวลๆ มันหนูใบตองขึ้นพี่น้อง เอาอีกแล้ว อุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ด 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 เห็ดไข่ เห็ดไข่ เสียมมีอยู่แต่ว่าใส่มือพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา หัก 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 นี่ โอ้ย โอ้ย หลุดมือ หลุดมือ พี่น้องเอ้ย นี่อันหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย นี่อันหนึ่งอีก อันหนึ่งอีก อันหนึ่งอีก อยู่เกาะกัน อยู่นำกัน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน โอ้ย จะลาภาพแล้วครับอันนี้ โอ้ย ตูบสวบเลยครับ เสียใจหลาย มาบ่ทัน หาเลาะไปเรื่อยครับ หม่องนี้มันเคยออก บางเทื่อ 2 ปี งดทีละปี 2 ปีครับ งัวคืนมาออกอีก บางเทื่อมันก็มาไถพรวนดิน เกิดคือเก่าครับ ว่าแต่อย่าจูด ถ้าจูดนี่บ่ออกครับ หลายปีออก อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่น แม่นอีกแล้ว แม่นอีกแล้ว โอ้ย เนาะ สภาพเดิมครับ ตัวนี้แข็งแน่หน่อย บายแฮงมาเลยพี่น้อง นี่ป่าหญ้าแล้วครับ หม่องนี้คนบ่มาเทื่อ เพิ่นว่าไถปลูกมันก็เลยบ่เข้ามา เราหามกันไปครับ ไปใส่ถุงยางคือเก่าล่ะ ผู้เก่าสิไปใส่ถุงยาง ก็ได้แน่ครับ ตื่มไปเรื่อยครับพี่น้อง อันนี้จักสงสัย เอาไปซื่อๆ กินบ่ได้ก็เดี๋ยวขึ้นมาเฮ็ดเสียคือเก่าล่ะครับ เลาะหามาอีกครับ เสียมก็มีอยู่ดอก ยังบ่ใส่ ตีไปเคาะไปหาไปหม่องมันเคยออกพี่น้อง เห็ดไข่หน้าเหลืองนี่ มันจะออกคล้ายๆ สีใบตอง ใบตองเหลืองครับ อยากหายากจังหน่อย มันคือหน้าขาว หน้าขาวนี่อยู่ในมันเดียวก็เลยเห็นครับ แต่ซุปีมันสิออกยาวมาเลยพี่น้องเรานี่ครับ ได้เป็นตาครับ หม่องเดียวนี่ จุดเดียวนี่ แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่มาปลูกมัน มันเป็นที่ส่วนตัวเพิ่นล่ะพี่น้อง พอดีเศรษฐกิจเข้ามา เป็นมันเข้ามา เป็นปอหายไป มันเข้ามาแทนครับ เป็นพืชเศรษฐกิจ ก็เลยเกิดอาการมีหม่องเก็บหน่อยลงครับ เมื่อกี้หม่องเก็บหลาย แต่กี้เดิ่นนี่มีแต่แนวเดียวพี่น้อง มีแต่ป่าเห็ดครับ อย่างลงไปนี่แม่นหมดครับ มีแต่ป่าเห็ด นี่ในแปลนครับ เดียวหม่องเดียว โอ้ย ก็บ่หลายหรอกพี่น้อง แต่ว่าออกนี่อัศจรรย์ครับ พี่น้องไป อยากไปแต่มา ก็ได้ไปทุกคนครับ ผู้ขึ้นผู้ลง ลงไปก็ได้ ขึ้นมาก็ได้ครับ ไปเลาะหาไปเลยครับ แม่บ้านเอิ้นแล้ว ครับพี่น้อง หลังจากเก็บออกมาก็มาฟ้อนกันครับ แม่บ้านเลยมาเก็บออกจากถุงยางพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดแกง เห็ดไข่แน่ เห็ดแกงแน่ครับ ดอกนี้บ่ได้ดอกชะล่าแล้ว อันนี้เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดแดงที่ต่างกันครับ นาแล อันนี้แดง แดงบาง แดงหนา อันนี้แดงหนาพี่น้อง แดงหนาจะเป็นลักษณะ ดอกมันสิหนาครับ ถ้าแดงบางนี่ดอกมันสิบางๆครับ อันนี้คือแดงบาง แดงน้ำหมาก อันนี้ไข่นาเหลียง อันนี้เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองครับ กำลังโผล่ขึ้นพอดี ได้สองอัน อันนี้เห็ดเผิงเหลืองนะพี่น้องนะ เห็ดเผิงเหลืองครับ นี่ละโงกขาว สองอันพี่น้องเอ้ยครับ
เป็นเสีย
ก็ได้สมความตั้งใจว่าพี่น้อง ว่าสิมาเก็บเอาเห็ด ดอกใดเพิ่นบ่เห็นครับ ดอกใดเพิ่นบ่เห็นเฮาก็สิได้ ดอกใดเพิ่นเห็นเฮาก็สิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ความสมมุ่งมาดปรารถนาอยู่มื้อนี้ ว่าสิมาเก็บเห็ด เอาดอกเพิ่นบ่เห็น ก็ได้ความค่ำเลยครับ มื้อนี้บ่หมานครับ มื้อได้เต็มตา ถือว่าล้นตาแท้ๆครับ มื้อนี้บ่หมาน ได้เคิ่งตา ถือว่าได้กินครับ ก็ดีกว่าบ่มา ถ้าบ่มาอยู่บ้านซื่อๆ ก็บ่ได้เห็นพี่น้อง เห็นแต่หมู่เพิ่นได้แซวๆครับ เจ้าของสินั่งโจโลอยู่ เป็นบ่เป็นไปบ่ได้ครับ เนาะ ก็สวยมาแล้วก็สิเข้าบ้านเข้าซองครับบัดเนี้ย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ ติดตามครับ ติดตามไปเรื่อย นี่ไอ้ดีๆงามๆก็สิหามาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เรียนรู้นำว่าการกินเห็ด เห็ดหยังแหน่กินได้ เห็ดหยังแหน่กินบ่ได้ ใส่เบ็ดเห็นใดครับ เอาลาพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ